เรือเด็ดจากลุ่มเจ้า
ออกมาอีกแล้วครับคู่นี้เป็นคู่รอบแปดทีมคู่ที่สี่ครับคู่สุดท้ายของรอบแปดทีมสุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างท่าเอ๋ยท่าวัดนาวามุมแดงครับว่าพบกับเรือดังเรือดีจากนาเอ๋ยนาเหนือทุ่งทองมุมน้ำเงินครับทั้งคู่กำลังฟัดกำลังเวียงกำลังเสียงกำลังสีต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใครไล่กันออกมาแล้ว
เอาละครับไล่เบียดไล่เสียดไล่สีไล่กอดคอหอมแก้มจะกอดคอได้หรือไม่ในเมื่อล่องน้ำสีน้ำเงินสะบัดคอสะบัดคอดึงมาได้กอดคอกอดคอจะหอมแก้มกอดคอกอดคอได้หรือไม่ไม่ได้กอดคอกอดคอจะกอดคอได้หรือไม่ได้กอดได้หรือไม่ได้เอาเลยใช้มือได้ใช้มือได้แต่ห้ามใช้สะดือกอดมันเสียวไว้เสียวไว้
เสียวแน่นอนสำหรับทีมงานท่าวัดนาวาล่องน้ำสีแดงเมื่อตอนนี้ล่องน้ำสีน้ำเงินทีมงานนาเหนือทุ่งทองเขาเรียกว่ามามืดใจจ๋าในรายการมาแรงแสนนี้มันเกินโดยเฉพาะคอหนึ่งคอสองไอ้หนุ่มหน้ามนไอ้หนุ่มหน้ามนบักคำน้อยแพ้แรงแซงหนีสละเกินนะเป็นลักษณะนี้มองตามสายตาก็ต้องขอบอกเลยว่าทีมงานล่องน้ำสีน้ำเงินนาเหนือทุ่งทองไปแล้วแซงเข้าเส้นชัย